พวกมึงคนไหนที่กำลังสแต็กอาหารอยู่ตอนนี้ดูคลิปนี้ให้จบรับรองเลยว่าอร่อยขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์และในวันนี้กูได้สุ่มแชทโลกเข้ามาเจออีป้ากระเป๋ากี้ Skibidi Toilet
เล่นไม้เบา
เล่นหน้ามึงก่อนเลยอีป้า
เล่นใช่ไหมกดแล้วนั่น ปริ้ว
ถ้าจะถามแล้วกดเลยมึงจะถามหา
ล้างขี้ก่อนแป๊บเดียว นางจริงอะไรไม่ขี้ฮอก รักพี่ตันน้องพี่ขึ้นต่อเป็นพอวันเย็นเย็นพี่คอยหมดเด้
ระยะ
รักพี่ตันน้องพี่คูดพาวได้รับพารับมีดเป็น
และนี่ก็คือ line up ของอีป้ากระเป๋ากี้ Skibidi ขี้หยอดในวันนี้ ในเกมนี้อยู่กันใน map ทะเลทราย และอีป้าก็ได้พากูมาลงที่จุดรวมพล หรือว่าคนล้างตัว
เอ่อถ้าให้เป็นการเป็นการไม่ทำให้ เงียบเกินไปเดี๋ยวเราจะลองซิงซองสักวัน
เดี๋ยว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  มึงทำอะไรเนี่ยป้า
you know you know you okay ไหมแบบฟังมี listen นะลองเองก็ได้ว่าสู้ฟังได้ไม่ฟังก็ไม่ดูจะลอง
สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็คืออีป้ามันจะกลายพันธุ์มาเห่าหอนให้กูฟัง
ดีอะเพลงอะไรได้ดูที่ได้ยินอยู่
ไม่เอาครับ
เฮ้ยไม่เอา ขอไอ้ดอกแตะหลัวนี่
หวานเจี๊ยบ
เลิศ เฮ้ย ย้อยย้อยมีคนยิงผี ลอมคาบเอาลอมเลี้ยว
ลา ตัดมาอีกทีหนึ่งทีมกูสิ้นพระชนกันไปหมดแล้ว
พี่บ้าพี่บ้าน้องสาวช่วยไหม
ถ้าให้กูประเมินจากน้ำเสียงหรือว่ากิริยาการพูดตอบได้คำเดียวเลยว่า อักษรพิษหมูตอนแผ่แม่เบี้ย และก็เป็นไปตามคาดตอนนี้เหลือกูเพียงแค่คนเดียว กูจำเป็นต้องกั้นกลืนฝืนทนอดฉันเพลหลังจากนั้นกูได้รอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์ เฮ้ย ในเกมนี้กูว่าจบค่อนข้างดี ดีกับแม่มึงสิอี ในเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมาก ส่วนใครที่รู้จักอีป้านี่ ฝากแท็กมันมาจ่ายค่าชานมกูด้วยแดกไม่ลงเลยอีสัส